ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะในยุคนี้สมัยนี้นะคะหลายต่อหลายคนก็ปรารถนาอยากจะได้สุขภาพที่ดีอยากจะได้ภาพลักษณ์ที่ดีความสวยความงามและความที่ดูอ่อนกว่าวัยนะคะวันนี้เราก็มาพูดคุยกับคุณกฤติยาชัยชนะนะคะถึงว่าเธอมีเคล็ดลับอย่างไรที่ดูสวยสดงดงามอยู่แม้กระทั่งวัยจะเลย60มาแล้วนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขออนุญาตเรียกพี่ออสนะคะ
ค่ะ ตามสบายค่ะ
เมื่อกี้เราบอกว่าเกิน60จริงไหมคะพี่ออส
จริงค่ะ
ค่ะงั้นเราบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเรานะคะ มีตัวอะไรที่จะมากำหนดว่าทำไมบางคนอายุเท่านี้แต่ว่าดูไม่น่าจะถึงอายุเท่านั้นนะคะ
ขึ้นอยู่กับฮอร์โมนในร่างกายค่ะคุณอีท
ค่ะ
ฮอร์โมนในร่างกายเราเนี่ย ถ้าผลิตเพียงพอเนี่ยค่ะเราก็จะทำให้เรา ดูหนุ่มขึ้นดูหนุ่มสาวอยู่เสมอค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮอร์โมนที่ว่านี้ก็คือ Growth Hormone
ใช่ค่ะ Growth Hormone เนี่ยเป็นตัวหก
จริงๆแล้ว Growth Hormone คืออะไรคะ
Growth Hormone เนี่ยเป็นฮอร์โมน ชนิดหนึ่งที่ผลิตจากต่อมใต้สมองของเราเนี่ยนะคะและเป็นฮอร์โมนตัวสำคัญมากที่ control ทุกอย่างในร่างกาย โดยเฉพาะ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตก็คือฮอร์โมนตัวนี้นะคะตั้งแต่แรกคลอดนะคะจนกระทั่ง ถึงวัยหนุ่มสาวถึงวัย 30 นะคะพอ 30 แล้วเนี่ย Growth Hormone เราก็จะค่อยๆผลิตน้อยลง พอน้อยลงปั๊บเนี่ยมันก็จะมีผลกับร่างกายเรา
ค่ะ
คุณนี้รู้ไหมว่ามีผลยังไงคะ
ยังไงบ้างคะ
เริ่มจากผิวหนังก่อนนะคะ
ค่ะ
ผิวหนังหน้าตาเราเนี่ยจะเริ่มหย่อนคล้อยหน้าผากตาโดยเฉพาะผู้หญิงเรานะคะตรงหางตาเนี่ยค่ะจะเด่นชัดมากแล้วก็ตรงร่องจมูกร่องแก้ม มุมปากนะคะคอจนกระทั่งมาใต้ท้องแขนมาแขนมามือ ถึงแม้ว่าจะมีการศัลยกรรมใช่ไหมคะการศัลยกรรมเนี่ยจะไม่สามารถที่จะปิดบัง ผิวตรงหลังมือนะคะแล้วก็ตรงคอเนี่ยค่ะนี่จะชัดเจนมากเพราะว่า ฮอร์โมนไม่ผลิตน้อยลงแล้วมันก็เลย เนี่ยค่ะ
มีผลปรากฏ
ต้องการใช่ค่ะ
ยกเว้นนอกเหนือจากนี้นะคะยังมีอีกหลายตัวหลายอย่างที่จริงๆแล้วร่างกายเราพอ Growth Hormone น้อยลงเนี่ย
ค่ะ
บางคนบอกว่าเกิดอาการวัยทองอย่างนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะเกิดอาการวูบวูบวาบ เพราะว่าฮอร์โมนไม่พอใช่ไหมคะมันขึ้นอยู่กับ การใช้ชีวิตด้วยค่ะออกกำลังกายทานอาหาร ที่ถูกต้องไหมครบหมู่ไหม นอนหลับดีไหมใช่ไหมคะแต่ฮอร์โมนที่
ค่ะ
ผลิตขึ้นมาเนี่ยพอมีมากแล้วจะทำให้เรานอนหลับสบายสังเกตดูจากที่เด็กๆเห็นไหมคะเด็กนี่จะนอนหลับนอนแบบนอนเยอะมากตั้งแต่
ค่ะ
กี่ชั่วโมง8 ชั่วโมง10 ชั่วโมงนั่นคือเด็ก ร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเองได้เต็มที่และเติบโตได้เต็มที่ก็คือช่วงนั้นพอหลังจากพอเรามีอายุเยอะใช่ไหมจะเกิดอาการนอนไม่หลับ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะวัยทองวูบวูบวาบคือแบบแล้วก็คืออะไรทุกอย่างมันจะเริ่มลดน้อยถอยลงอันนี้ตัวฮอร์โมนเนี่ยค่ะเป็นตัวจักรสำคัญที่จะช่วย
ค่ะ
ค่ะ
ก็เราจะทราบนะคะว่าพอวัยหมดประจำเดือนนะคะ
ค่ะ
อาการของวัยทองเนี่ยทั้งอารมณ์ก็หงุดหงิดด้วย
ถูกต้องค่ะ
นะคะแล้วก็เหนื่อยง่ายนอนไม่หลับนะคะแล้วก็
ค่ะ
บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับข้อเข่าใช่ไหมคะข้อต่าง
ค่ะข้อเข่าแล้วก็ ข้อมือนะคะเป็น เขาเรียกโรคกระดูกค่ะพอเราไปชนอะไรทีแล้วจะเจ็บแป๊บเลยจะเจ็บมากเลย
ๆค่ะ
แล้วก็ คนที่มีอายุนะคะเข่าเนี่ยจะเริ่มพอเราลุกพอเรานั่งนานๆเนี่ยพอเราลุกปั๊บเนี่ย มันจะได้ยินเสียงแก๊กใช่ไหมคะหรือไม่ก็แบบตรงเอวเนี่ยแบบ โอ้ย
ค่ะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างสมัยก่อนเราไป หาปรึกษาคุณหมอในเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ
อาการต่างๆเหล่านี้นะคะเขาก็จะมีการเพิ่มฮอร์โมนในร่างกาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะมาในรูปแบบของแคปซูลรับประทานหรือว่าฉีดหรือว่าใต้ลิ้นใช่ไหมคะพี่ออส
ค่ะ ค่ะ เมื่อก่อนจะมีในรูปของแคปซูลแล้วก็พ่นใต้ลิ้นแต่พ่นใต้ลิ้นเนี่ยอันตรายอันตรายมากและโดยเฉพาะการฉีดนะคะเมื่อก่อนมีในรูปแบบของการฉีดเข้าตรงเนี่ยค่ะตรงเส้นเลือดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แต่นี่ นอกจากว่าจะมีผลข้างเคียงที่อันตรายแล้วเนี่ยจะต้องเป็นหมอสั่งเท่านั้นนะคะจะจู่ๆเราจะไปซื้อตามร้านขายยาแล้วมาฉีดเนี่ยไม่ได้แล้วก็ราคาแพงมากแพงมาก
อืม ค่ะแล้วเคล็ดลับของพี่ออสในวันนี้นะคะการที่เราจะเพิ่ม Growth Hormone ในร่างกายมาในรูปแบบไหนคะ
ตอนนี้เนี่ยมีการสังเคราะห์ขึ้นมานะคะมีการศึกษาค้นคว้าเพื่อที่จะหา Growth Hormone เนี่ยมาทดแทนฮอร์โมนที่มันขาดหายไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็มาในรูปของผลิตภัณฑ์ซึ่ง มาจากพืชมาจากสมุนไพรนะคะเพื่อที่จะเอามาทดแทนตัวเนี้ย
อืม
นะคะทำมาจาก
ค่ะ
มีส่วนผสมของอะโลเวราว่านหางจระเข้นะคะ มี green tea ชาเขียวมีชะเอมมีแปะก๊วยรู้จักแปะก๊วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งจะมาช่วยทางด้านความจำแล้วก็มีหมามุ้ยอินเดียเนี่ยช่วยทางด้านเรื่อง ข้อเข่านะคะเรื่องข้อเข่าแล้วก็มีแยมป่า มีแยมป่าซึ่งตัวแยมป่าเนี่ย จะช่วยทางด้านฮอร์โมนเอสโตรเจน จะช่วยเรื่องของ
อืม
ผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ฮอร์โมนชนิดหนึ่งชื่อ DHA DHEA ตัวนี้ค่ะจะมาทำจากตัวแยมตัวนี้จะมาช่วย แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีสมุนไพรอีกเยอะมากมายมากกว่า 20 ชนิดค่ะอยู่ใน
สกัดออกมานี้นะคะ
ใช่ค่ะอยู่ใน เจลตัวนี้ค่ะ
ฟังดูแล้วนะคะ สิ่งที่สกัดมาจากพืช ธรรมชาติก็ไม่น่าจะมี
ค่ะ
side effect มีผลข้างเคียงไหมคะพี่ออส
อันนี้ไม่มีผลข้างเคียงค่ะไม่มีผลข้างเคียง
ตอนนี้มาเป็นแบบไหนเป็นในรูปของ
เป็นในรูปของเจลแล้วก็ใช้ทาตรงข้อมือนะคะแล้วก็ตรงข้อพับ นะคะสองจุดตรงเนี้ย
ค่ะ
เช้าเย็นนะคะ อาทิตย์ละ5 วันแล้วก็ให้มันซึมสู่เข้าตรงผิวหนังที่มันบางที่สุดก็คือบริเวณนี้นะคะ
อืม ค่ะ
หาจะซึมเข้าไปภายในแค่1 นาทีแค่นั้นเองแล้วก็ใช้ง่ายมากคือไม่ต้องไปให้หมอสั่งด้วย เราติดตัวไปได้ที่ไหนได้ตลอดเวลา
ค่ะ
สะดวกแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงนี่ชอบมากค่ะ
ค่ะน่าสนใจนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ
Growth Hormone ในรูปแบบของเจลที่จะซึมซาบไปในผิวหนังแค่ทาบริเวณข้อมือและข้อพับเช้าเย็นเท่านั้นนะคะค่ะตอนนี้หลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยพี่ออสเองประสบการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ โอ้แบบอันนี้นะคะเหมือนลูกเลยค่ะ <laughs> บอกตรงๆว่ารักมาก คือพอเราใช้แล้วเนี่ยมันจะมีผลเกี่ยวกับ มันช่วยทำให้เราอารมณ์เนี่ยแจ่มใสพอเรามีความสุขใช่ไหมคะ
ค่ะ
อารมณ์เราเนี่ยจะแจ่มใสเราจะผิวพรรณเราจะรู้สึก มันกระชับขึ้นนะคะผิวพรรณเราจะกระชับขึ้นแล้วก็ใสผิวจะนวลขึ้นนะคะแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องกระดูกนี่ช่วยมากเลยนะคะช่วยเรื่องมวลกระดูกช่วยเรื่องข้อเข่าช่วยเรื่องความจำ
ค่ะ
แล้วก็ระบบเผาผลาญในร่างกาย
อืม
อย่างเมื่อก่อนเนี่ยพอเราทานอาหารไปแล้วจะท้องอืดมั่งคืออาหารไม่ค่อยย่อยมั่งแต่พอเรามาใช้ตัวนี้นะไม่น่าเชื่อเลยว่ามันช่วยได้เยอะจริงๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็การใครที่นอนไม่ค่อยหลับใช่ไหมคะก็จะหลับลึก
นอนไม่หลับอันนี้นอนหลับลึก
แต่แน่นอนคือว่าคนเราพอนอนหลับสบายแล้วเนี่ยตื่นมาก็จะสดใส
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะว่าร่างกายได้พักผ่อนเพียงพอ
ค่ะ
นะคะ
คือการนอนหลับเนี่ยบางคนนอน 7-8 ชั่วโมงจริงแต่ว่าหลับลึกเนี่ย น้อยมากนะคะแต่พอมาใช้ผลิตภัณฑ์เจลตัวเนี้ย นอนหลับเหมือนนอนหลับจนแบบนอนลึกมากนอนหลับลึกแล้วก็ไม่มีฝันนะคะ
ใช้นานไหมคะพี่ออสกว่าจะเราจะเห็นผล
เรื่องข้อเข่าเนี่ย
ที่
ได้ประมาณเดือนหนึ่งได้ผลค่ะ
อืม
แล้วก็ที่ชอบสุดๆเลยคืออะไรรู้ไหมฮะ
ค่ะ
ใต้ท้องแขนค่ะ ใต้ท้องแขนเมื่อก่อนเนี่ยหย่อนเป็นเปลเลยนะคะหย่อนเป็นเปลแล้วก็แบบ น่าเกลียดมากอะ <laughs> แล้วพอเราจับนี่มันห้อยตองแต่งตองแต่งอะโยกไปโยกมาเราไม่กล้าไปโบกมือหรืออะไร
อืมมันโชว์ค่ะบ่งบอกถึงอายุนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้คือ กลับไปสู่วัย
ตอนนี
ย้อนไป้สักกี่
เชื่อไหมว่าสองเดือนนะคะ2 เดือนเนี่ยหายไปเลย หายไปเลยอย่างที่ว่า
อืม
ผิดสังเกตอะทีแรกเราก็คิดว่ามันไม่น่าจะใช่อะมันไม่น่าจะใช่กับการแค่ทาข้อพับกับทาข้อแขนเนี่ย
ค่ะ
แต่ช่วยได้จริง2 เดือนหายเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่า เส้นประสบการณ์นะคะเส้นประสบการณ์ตรงหางตาสองข้างเนี่ยมันน้อยลงแล้วก็ <laughs> มันตื้นขึ้นนะ
ค่ะก็เป็นที่
โอ้ happy มาก
น่าตื่นเต้นนะคะกับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของ
ค่ะ
เจลในรูปแบบของเจลนี้ที่มาเพิ่ม
ค่ะ
Growth Hormone ให้กับร่างกาย
ใช่ค่ะ
ค่ะก็อยากจะบอกต่อให้กับหลายต่อหลายท่านนะคะในเคล็ดลับอันนี้
ค่ะพอเราใช้แล้วเราได้ผลใช่ไหมฮะเราก็อยากจะให้คนอื่นให้คนเนี่ยได้ใช้กันบ้างว่าอันนี้ Growth Hormone เนี่ยมันสำคัญมากใช่ไหมพอเรามีสิ่งชดเชยเรามีสิ่งทดแทนแล้วก็ใช้ง่ายอันนี้จะบอกทำไมเราจะมองข้ามอ่ะใช่ไหมคนนี้
ค่ะ
เรา happy มากนะพอเรามีความสุขแล้วเราก็แบบ
ค่ะ
ใช้กันเถอะมันแบบคุ้มอ่ะคุ้มจริงๆค่ะ
ค่ะก็ วันนี้เราก็ต้องขอบคุณพี่ออสนะคะกฤติยาชัยชนะนะคะที่มาให้ความลับ
ขอบคุณค่ะ
เคล็ดลับดีๆนะคะที่ทำให้ดูสวยสดใสนะคะแล้วนอกจากสวยสดใสย้อนวัยแล้วนะคะก็ยังมีสุขภาพที่ดีด้วย
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะสนใจติดต่อในเบอร์ที่อยู่ใต้ภาพนี้นะคะค่ะก็ขอบคุณค่ะพี่ออสค่ะ
ขอบคุณค่ะ